สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่มหนึ่ง วันนี้เราจะมาแสดงละครคุณธรรมจริยธรรม เรื่องการยัดเงินใต้โต๊ะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ไปรับชมตัวละครกันเลยค่ะ มุก เด็กกิจกรรมมากความสามารถแต่ไม่ชอบอ่านหนังสือ ข้าวตู เด็กท็อปประจำห้อง สวย นิสัยดี น้ำอิง น่ารักใจดี รักเพื่อนฝูง คุณแม่จูน คุณแม่ผู้เพียบพร้อมทั้งฐานะและความสามารถ คุณครูต้นข้าว ชอบช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจ มีเหตุผล ผอ.จ๋า ผอ.สุดเท่ผู้ให้โอกาสเด็ก ข้าวตู มุก น้ำอิง เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่ประถม จนตอนนี้พวกเขากำลังคุยกันถึงการอ่านหนังสือเพื่อสอบเข้าม สี่
เฮ้ยใกล้จะสอบเข้าม สี่แล้วอ่ะเรายังไม่พากันอ่านหนังสือเลยนะ
เออจริงด้วยไปอ่านหนังสือปะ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 ไปอ่านหนังสือกัน
ข้อตูข้อนี้ทำยังไงอะ
ข้อนี้เหรอ มันเป็นเพราะว่าความร้อนจากฟิชชั่นใช้ต้มน้ำให้เป็นไอน้ำ เพราะว่าไอน้ำมันจะไปหมุนกังหันแล้วมันก็จะผลิตกระแสไฟฟ้า
อ๋อ มุกไม่อ่านหนังสือหรอใกล้สอบแล้วนะ
เออใช่ใกล้สอบแล้วด้วย
ไม่อ่านหรอกแค่นี้เองแต่ก็ทำได้อยู่แล้วอะทำไมต้องอ่านด้วย
แกไม่อ่านจริงๆหรอ มาติวด้วยกันได้นะ
ถ้าไม่ติดล่ะ
พวกเธอติวเหอะเราไม่ติวด้วยหรอก
นี่พวกแกพวกแกว่าเราจะสอบติดกันไหมอะ
ติดอยู่แล้วก็สองอันเดียวเอง
เออ มันออกวันนี้นี่ไปดูกันดีกว่าปะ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 
แล้วถ้าไม่ติดขึ้นมาทำไงอะ
ติดอยู่แล้วระดับนี้
เฮ้ยนั่นไงเขาติดประกาศแล้วไปดูไปดู
ไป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 
เฮ้ยไปดูดูดู
มีชื่อเรา
เฮ้ยไม่ใช่เรา
มุกมีไหมอะ มุกไม่เป็นไรนะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอะ
ไปขอครูได้ไหมอ่ะ
เอางั้นเหรอแล้วว่ามันไม่ดีนะ
แต่แม่เราสนิทกับครูนะ ไปได้ไหมอ่ะไปกันนะ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลอีล่า
แม่อีโมสอบอีกทีอะ
ฮะ วันเซเลอร์บอสอบ
โอ้เลยนะเลย
มีเป็นเพลินมีเป็นเพลินเดี๋ยวแม่ไปคุยน้ำครูเถอะ
แม่ตัวอีโมเลย
ไม่เจอกันตั้งนานมีอะไรหรือเปล่า
เธอช่วยเราหน่อยได้ไหมพอดีว่าเพื่อนลูกเราอ่ะสอบติดกันทุกคนเลยมีแต่ลูกเราอ่ะที่ไม่ติดคนเดียวเธอช่วยไปคุยกับผอให้เราหน่อยได้ไหมเห็นแก่ว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะลองไปคุยกับผอให้นะ
โอเคขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะผอคือที่สอบเข้าม สี่ เมื่อกี้อะค่ะมีเด็กคนนึงชื่อนางสาวพิมุกดาอินสาค่ะเขาเขาสอบไม่ติดแล้วเขาอยากอยู่กับเพื่อนค่ะ เขาเป็นเด็กที่ กิจกรรมเด่นทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมทุกอย่างของโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็แม่เขามาคุยกับหนูว่าคืออยากเข้าอะค่ะแม่เขาจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ได้เข้าผอว่าไงคะ
อืม นางสาวพิณมุกดาเหรอ ก็เห็นมีชื่อในกิจกรรมเยอะแยะอยู่ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ลองชวนผู้ปกครองกับเขามาคุยดู
ค่ะ
เธอไม่อยากลองอยู่ห้องอื่นบ้างล่ะ ลองสังคมใหม่ๆดูบ้าง ไม่ลองพิจารณาดู
หนูอยากอยู่กับเพื่อนค่ะหนูอยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้ตั้งแต่ประถมแล้ว แล้วหนูไม่รู้ว่าถ้าหนูไปอยู่ห้องอื่นเนี่ย หนูอยู่กับเพื่อนได้ไหมผอคะ หนูขออยู่กับเพื่อนนะคะ นะคะผอ
คือท่านผอคะดิฉันได้ยินมาว่าโรงเรียนนี้กำลังระดมทุนสร้างโดม คือทางบ้านของดิฉันก็พอมีฐานะอยู่บ้าง ดิฉันจ่ายไหวนะคะแลกกับการให้ลูกดิฉันได้เข้าห้องนี้ค่ะ
นะคะ นะคะผอหนูหนูอยากเข้าจริงๆค่ะ
หรือว่าเรื่องของห้องนี้เราเพิ่มมาอีกสักคนคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ได้ค่ะผอเดี๋ยวทำเรื่องให้ค่ะ
เรื่องนี้ดิฉันก็จะเพิ่มให้อีกสักคนละกัน หนูก็ไปเตรียมเอกสารเตรียมเข้ากับเพื่อนๆเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะท่านผอ
ขอบคุณนะคะผอ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็ เท่าไหร่ก็ว่ามาตามที่เราตกลงกันไว้นะคะ ไปลูกกลับบ้านกัน
พวกเธอใช้ห้องนี้นะ
เฮ้ยจริงเหรอทำไมเข้าได้อ่ะ
แม่เราไปคุยกับผอให้อ่ะโคตรดีเลย
แต่เราว่ามันไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าใช้ความสามารถตัวเองน่าจะดีกว่า
การใช้เส้นสายใช่ว่าจะใช้ได้ทุกครั้ง เพราะท้ายที่สุดแล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากตัวเราเท่านั้นที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้
เดี๋ยวนึงกี่คน